ขอบคุณมากเลยพี่ๆทั้งสองนะคะ แล้ววันนี้เราจะมาพูดถึงโรคแหมเรียกได้ว่าคนไทยหลายคนเป็นค่ะ นั่นก็คือโรคกรดไหลย้อนหรือว่าบางทีอาหารไม่ย่อยแบบนี้นะคะ เพราะว่าใช้ชีวิตทุกวันนี้มันลำบากค่ะ กินปุ๊บนอนปั๊บก็เกิดโรคแบบนี้ได้ วันนี้ค่ะเราจะมีผู้เชี่ยวชาญนะคะ จะมาแนะนำสิ่งดีๆ แล้วก็ตอบโจทย์ให้กับคุณผู้ชมที่กำลังกังวลใจเกี่ยวกับโรคกรดไหลย้อนด้วย นั่นก็คือคุณซีรีนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเอ
ค่ะ
ซีลินก็เป็นหนึ่งคนนะคะที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับกรดไหลย้อนนั่นเองนะคะเชื่อว่าหลายๆคนที่เป็นเนี่ยก็คือจะทราบถึงอาการแสบร้อนที่อกนะคะจุกแน่นที่คอแล้วก็บางทีก็รู้สึกอึดอัดจนไม่สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้นั่นเองค่ะ
ค่ะ ใช่ อืม อืม ถูกค่ะ
ซึ่ง product ของเราในวันนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์มาจากสารสกัดขมิ้นชันค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าผลิตด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยจากโรงงานที่ได้รับรองมาตรฐาน
อืม ค่ะ
จี เอ็ม พี สากล เอสเอ
ค่ะ
ซี ซี พี ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง แล้วก็ยังมีเครื่องหมายฮาลาลด้วยค่ะ
ค่ะแล้วก็อยากจะรู้เหลือเกินนะคะว่าอะไรคือความภาคภูมิใจของผลิตภัณฑ์ทั้งสองรายการนี้คะ
ทั้งสองรายการของเรานะคะนั่นก็คือ Green Curmin แล้วก็ Kerma Max นั่นเองค่ะเป็นผลงานการวิจัยของคนไทยค่ะ
ค่ะ โอ้สุดยอดมากค่ะ
ใช่แล้วค่ะจากบริษัท Detox ประเทศไทยนั่นเองนะคะซึ่งเราเนี่ยได้รับทุนวิจัยจากสำนักนวัตกรรมแห่งชาติหรือว่าที่รู้จักกันดีในนามว่า
ค่ะ
เอ็น ไอ เอ ค่ะบริษัทของเรานะคะได้ทำการยื่นขอจดสิทธิบัตรเกี่ยวกับกรรมวิธีการผลิตสารสกัดจากขมิ้นชันที่สามารถละลายน้ำได้ตั้งแต่ปี
อืม โอ
สองพัน้ห้าร้อยห้าสิบแปด นั่นเองนะคะ
ค่ะ
ซึ่งอย่างที่บอกนะคะว่าสารสกัดเนี่ยก็คือมีชื่อว่าเคอร์คูมินอยด์ค่ะบริษัทของเราเนี่ยนะคะทั้งทำการวิจัยยื่นขอจดสิทธิบัตรค่ะแล้วก็ยังเป็นผู้ผลิตนะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกรีนคามินและเคอร์มาแม็กซ์นั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่ามีผู้ใช้เนี่ยบอกต่อๆกันค่ะส่วนบริษัทแล้วก็นักธุรกิจของเราเนี่ยก็ดูแลกันมาเป็นอย่างดีมาโดยตลอดเลย
อืม โอ้สุดยอดค่ะ
ใช่แล้วแต่
การดูแลนี่ถือว่าสุดยอดนะคะ
ใกล้ชิดมากๆเลยค่ะใช่ค่ะพูดถึงขมิ้นชันเชื่อว่าทุกคนเนี่ยรู้จักกันเป็นอย่างดีคุณเอก็รู้จักเนาะ
ค่ะ ใช่ใช่มันเป็นพืชประจำถิ่นมันเป็นสมุนไพรประจำบ้านอืม
อ่า ใช่แล้วค่ะคนไทยก็รู้จักกันเองนะคะแต่ว่าในระยะหลังๆเนี่ยก็มีการนำมาศึกษาวิจัยกันอย่างจริงจังแล้วก็เป็นที่ยอมรับในระดับสากลนะคะเมื่อก่อนเราจะนำไปตากแดดและนำมาบดเป็นผงใช่ไหมแต่ว่าในปัจจุบันนี้นะคะเขานำมาทำในรูปแบบของสารสกัดค่ะคือสกัดเอาเฉพาะแค่สารที่สำคัญ
ค่ะ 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 ค่ะ
นำมาทำเป็นรูปแบบของแคปซูลบ้างเครื่องดื่มพร้อมรับประทานบ้างนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ต้องบอกเลยนะคะว่าผลิตภัณฑ์ของเรามีความแตกต่างค่ะ
ยังไงอยากรู้และข้อแตกต่างของเขา
จริงๆเราต้องบอกนะว่ามันสำคัญมากๆถือว่าเป็นความลับทางธุรกิจเลยก็ว่าได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ แต่เปิดเผยที่นี่เหรอ
ขอเปิดเผยค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วขมิ้นชันไม่สามารถละลายน้ำได้ทั้งหมดค่ะ
ค่ะ อืม
แต่ด้วยนวัตกรรมและการศึกษาค้นคว้าวิจัยกว่า
ค่ะ
ยี่สิบ ปีของบริษัทของเราค่ะทำให้ขมิ้นชันสามารถละลายน้ำได้และดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะนี่คือจุดที่แตกต่างแล้วก็อย่างที่บอกเลยนั่นเองนะคะว่าเป็นที่ยอมรับแล้วก็พูดถึงอย่างกว้างขวางมาโดยตลอดห้า
โอ้โห ค่ะ ค่ะ
ปีนั่นเองค่ะ
สุดยอดแบบนี้นะคะหลายๆคนบอกว่าอุ้ยฟังคุณซิลินพูดอย่างเดียวอ่ะยังไม่อยากจะเชื่อแบบเต็มร้อยเราต้องไปฟังคนที่ใช้จริงเห็นผลจริงค่ะแล้ววันนี้ก็อยู่กับเราที่นี่แล้วด้วยค่ะสวัสดีค่ะพี่แหม่มค่ะ
สวัสดีค่ ค่ะ
มาแชร์ประสบการณ์หน่อยใช้ผลิตภัณฑ์แล้วชีวิตดีขึ้นยังไงคะ
ค่ะ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ เกี่ยวกับการเป็นกรดไหลย้อนค่ะ ปกติเนี่ยจะเป็นคนทานอาหารที่เร็วและคำใหญ่
ค่ะ
ๆ พอทานไปเนี่ยระบบย่อยเนี่ยก็จะไม่ดีไม่เพียงพอ
อืม
ทีนี้พอทานเข้าไปมากๆ เราก็ง่วงนอน ก็เกิดอาการปวดท้อง จุกท้องแสบหน้าอกหนักๆเข้านี่จะจุกที่คอ
ค่ะ อืม
ค่ะ
พอมาเจอผลิตภัณฑ์สองตัวนี้ ก็ดีขึ้นค่ะ ชีวิตก็ปกติขึ้นค่ะ
ค่ะโอ้ต้องขอบคุณพี่แหม่มมากๆเอาจริงๆเนี่ยหลายๆคนก็เจอกับประสบการณ์แบบนี้นะการเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยมันไม่ดีเลยเอกเอกก็เป็นเหมือนกัน
ค่ะ
เหรอคะ
ชีวิตไม่มีความสุขนะ <laughs> แต่ว่าเจอผลิตภัณฑ์ดีแบบนี้ก็ต้องบอกต่อกันนะคะอยากจะให้คุณซิลินย้ำกันอีกสักหน่อยละกันค่ะผลิตภัณฑ์ดียังไงคะทั้งสองรายการนี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ Green Curmin ค่ะมาในรูปแบบของแคปซูลนะคะเพื่อการใส่ใจตัวเองค่ะเสริมด้วย Green Curmin ค่ะแล้วก็ Kerma Max นะคะนอกจากจะมีสารสกัดจากขมิ้นชันแล้วนะคะยังมีผงจากบล็อกโคลีค่ะพริกไทยดำนะคะแล้วก็มีซูคราโรสค่ะเป็นวัตถุให้ความหวานแทนน้ำตาลนั่นเองนะคะอร่อยรสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะสำหรับ
ค่ะ อืม ค่ะ
Kerma Max ของเราเนี่ยก็มาในรูปแบบของขวดพกพาสะดวกไปได้ทุกที่นะคะเครื่องดื่มสมุนไพร
ค่ะ
Kerma Max ค่ะดื่มง่ายได้ประโยชน์รสชาติอร่อยค่ะวันนี้ก็มาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษดีๆด้วยค่ะ
ค่ะ โอ้อยากรู้แล้วล่ะค่ะโปรโมชั่นอะไรคะ
โปรโมชั่นของเรานะคะซื้อ
ค่ะ
Kerma Max ห้ากล่องนะคะในราคา สองพันเจ็ดร้อย บาทค่ะแถมฟรีไปเลยนะคะเป็น
ค่ะ
Green Curmin หนึ่งกล่องมูลค่า เก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
ค่ะ
และมีอีกหนึ่งโปรนะคะสำหรับใครที่ซื้อ Green Curmin สามกล่องนะคะในราคา สองพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะคะแถมฟรีไปเลยค่ะเป็น Kerma Max หนึ่งกล่องมูลค่า ห้าร้อยสี่สิบ
ค่ะ
บาทค่ะฝากไว้นิดนึงค่ะสำหรับของลอกเลียนแบบอยากจะให้ทุกคนเนี่ยระมัดระวังนิดนึงถ้าเกิดซื้อช่องทางอื่นที่ไม่ใช่ตัวแทนนักธุรกิจของเราอาจจะเป็นของลอกเลียนแบบได้เองนะคะก็อยากให้ทุกคนค่ะได้ทานผลิตภัณฑ์ดีๆที่มีคุณภาพแล้วก็เป็นผลงานภาคภูมิใจของคนไทยอยากให้ทุกคนได้ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะเพราะว่าถ้าไม่ดีจริงเนี่ยนะยอดขายเนี่ยเขาไม่มากันหลายล้านหรอกนะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับยอดขายนะคะของ Green Curmin ของเราค่ะมากกว่า สามสิบ ล้านแคปซูลแล้วนั่นเองนะคะส่วนเครื่องดื่มสมุนไพร
ค่ะ
Kerma Max ค่ะก็มียอดจำหน่ายไปมากกว่า สองจุดแปด ล้านขวดแล้วค่ะ
ค่ะเอาเป็นว่าถ้าหากว่าอยากให้ชีวิตดีนะคะปลอดภัยจากโรคกรดไหลย้อนแล้วแล้วก็โทรมากันเลยนะคะโปรโมชั่นสุดคุ้มจริงๆค่ะวันนี้ขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านนะคะพี่แหม่มแล้วก็คุณซิลินค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ